โอกาสครูอาจารย์คณะไม่ชีแล้วก็เพื่อนเพื่อนผู้ไปทํไปาไม่านทั้งหลายวันนี้วันที่สิบสี่กันยายนสองพัร้อยหกสิบแปดวัดป่าบ่อน้ำพยินเนาะเอออันดีเนาะตอนนี้อ่ะ ็มีกระแสพวกเราก็จะได้เห็นขา่าวพี่น้องอยู่ชายแดนทหารเนาะที่เหตุการณ์ปะทะกันจนมาถึงทุกวันนี้เราก็จะได้เห็นว่าพวกเราอยู่แนวหลังเนาะก็จะไปให้กำลังใจนะโดยหลวงจาก,ก็นี่วันวัน,วนสองวันนี้ ก็ได้มีชมรมของไรออนอุบลเนาะได้เข้ามาบอกว่าอยากให้หลวงตาเนาะร่วมเลี้ยงอาหารทหารช่องบกแล้วก็โอมะเขือว่ารั้น,นซึ่งหลวงตาก็อนุโมทนาเห็นด้วยก็ได้บริจาคปัจจัยไปห้าห0ื่น 50, บาทเนาะ เ,ออเพื่อจะเาเรียกบอกว่าเป็นเลี้ยงหมูกระทะว่างั้นสามสามสองร้อยชุดแ่ละชุดละสองร้อยว่างั้นปกติชุดละสองร้อยมันหกหมื่นเนะาะลวงตาก็เลยว่าลวงตากออกห้าหมื่นนอกนั้นก็ให้มีส่วนร่วมไปเขาก็ให้ไปห้าหมื่นเนาะโดยเฉพาะตลอดเวลาเนาะพวกเราอยู่แนวหลังเนาะขให้กำลังใจทหาร ผู้ประสบเหตุผู้ประทาะผู้ปอกพ้องเอาทิประจยยัยเรียกว่าเป็นลัวของชาติเนาะเราก็ทึงหลวงจาก็อนุโมทนากับเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมเดินทางไปเลี้ยงหมูกระทะเนาะไม่รู้จะกินยังไงหมูกระทะอย่าเพลินกับหมูกระทะนะจริไงไหมเออแล้วก็ องค์การทหารผ่านศึกเนาะก็ได้มาปรึกษานิม์หลวงจาไปวันไหนไม่รู้วันที่เท่าไหร่เพื่อจะจัดกิจกรรมอทอดพระป่าสามเกเนาะเพื่อสมอะไรนี่แหละเนาะสร้างอะไรที่พักหลังคา เพิงอะไรก็ไม่รู้ที่ชายแดนเนาะซึ่งลวงตาก,ก็มีทางแจ้งมาทาง่งผู้กับตชดโยมาอยากได้อะไรนะสังกสีสังกสีสังกสีเพื่อจะไปมองล,ลังคาที่พักตากแต่ตากฝนเนาะของอพี่น้องทหารหารตำรวจแลนะชายแดนเนาะเออ,อลวงตาก,ก็เลยแจ้งว่า อบอกมาว่าจะใช้สังกสีกี่แผ่นกี่แผ่นอะไรเนี้ยเนาะนี่เป็นกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราต้องร่วมมือกันเนาะเออซึ่งไม่ต้องจำเป็นต้องไปแบ่งว่าต้องลองงบมีงบอะไรหรอกเนาะเราช่วยได้เราก็ช่วยจันทีเนาะถ้าเรามีเนาะไม่ต้องไปแย่งกันไม่ต้องไปโยนให้ใครหรอกเราอะนะเออทำไปเลยเนาะอ่า ลวงตาก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้เนาะอืมงานะหลายงานหลายกิจกรรมโดยเฉพาะตอนนี้กู้ภัยลนิษิกู้ภัยหลวงตาสินทรัพย์ต็ตอนนี้ก็มีอยู่จุดที่ศรีเกตเนาะที่กันทรัณ์เนาะอ่าโดยมีรถยนต์นะสนับสนุนแล้วก็มีเรือแล้วก็มีกู้ภัยที่อยู่ บุญลิกไกลๆกันเนาะสำยืนเนาะอ่ะาศฐานสูนรนอพยกก็ยังอยู่เนาะ,ะ,ะเพราะฉะนั้นการสนับสนุนการเกื้อหนุนเนาะของเราเนาะเรียกว่าเป็นชาวพุทธเรามีน้ำใจอยู่แล้วล่ะเนาะใครจะว่ายังไงทำยังไงก็เราก็ไม่แรงน้ำใจที่อ่าจะช่วย พี่น้องที่อยู่ชายแดนเนาะได้รับความเดือดร้อนเหตุการณ์ปะทากันเนาะเห็นไหมอ่าพวกเรายัางให้กำลังใจทหารตำรวจนะและกทหารผ่านและก็พี่น้องอ่าญาติเพื่อนเราที่อยู่ชายแดนก็ยังมีการเกื้อนหนุนอยู่เนาะสนับสนุนมีน้ำใจเข้าไปไม่ขาดสายเนาะเออ ธรรมะเนี่ยนะศาสนาเราเนี่ยเป็นศาสนาที่เมตตาและมีน้ำใจนะธรรมะไม่ได้มีไว้ทำลายใครศาสนาไม่มีไว้ทำลายใครมีแต่ช่วยเหลือเกื้อหนุนอ่านะเพราะฉะนั้นออธรรมะของพระเจ้าเนี่ยมีแต่คุณไม่มีโทษเนาะมีแต่คุณไม่มีโทษอ่นะ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ให้โอกาสมีเมตตาธรรมนะหลวงตาเคยพูดเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนาะคุณธรรมไม่กลับมาโลกาจะาวินาศหลวงตาพูดอยู่ประจำเนาะ,ะทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำหลวงตาพูดยำ้ยำๆไว้เนาะ,ะการสร้างเหตุที่ดีเนาะที่ดีเนาะ ไม่ว่าถ้าเป็นของดีทำดีทุกอย่างที่เป็นกุศลเนาะนั่นแหละคือหน้าที่ของมนุษย์เนาะเออเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราต้งสร้างอ,อกสร้างใจไม่ต้องหวันว่นไหวนะเมื่อวานเนี้ยลวงตาก็ได้ปรึกษาหาลือกันเรื่องหลายๆโครงการไม่ว่าสาธารณสุขโรงพยาบาลไห็นไหมโรงพยาบาลดอนจาน อำเภอรอนจานจังหวัดกาลสินเนาะจะทำผ้าป่าสร้างาห้องอะไรนะบำบัดบำบัดเนาะอ,อ,อะไรนี่แหละได้มานมนม์หมลวงตาไปเป็นประธานนะวันที่สิบเก้าเนาะวันที่สิบเก้ากันยานี้ที่อำเภอรอนจานนะโรงพยาบาลอำเภอรอนจานเนาะจังหวัดกาลสินเนาะเออเห็นไหม ลงจาก,ก็จะเดินทางไปเนาะเป็นประธานใด้เราก็จะรวบรวมเห็นไหม,มสนับสนุนนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นวันที่สิบเก้าที่โรงพยาบาลอำเภอรอนจานะนัดสำมนสำมนโดนจอนจานหรือเปล่าไม่รู้เนาะจังหวัดกาลสินจบพบพบกันเจอกันเนาะไปทำบุญร่วมกันเนาะมีอะไรไหมนะัด มีเป็นคำถามทางบ้างครับหลวงตาจากคุณปนมภัยครับขอถามหลวงตาครับเป็นเรื่องบังเอิญไหมครับที่แม่ทัพภาคสองเกิดมากู้แผ่นดินชาติที่แล้วท่านอาจเป็นทหารเอกของกรรษัตริย์มาก่อนครับกูก็ไม่รู้อเอนอะแต่ว่าในศาสนาเรียกว่าไม่มีบังเอิญเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นหรือไม่เป็นเนาะ เพราะว่ากูก็ไม่รู้ว่าชาติก่อนกูเป็นอะไรด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเอาชาติปัจจุบันดีว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องที่เราสงสัยเลยเนาะตอบไม่ได้หรอกเนาะเพราะเราไม่รู้จริงเราจะเอาความสงสัยเอาความเชื่อตัวเองมาเป็นความจริงมาพูดมันไม่เป็นไปไม่ได้ไม่ใช่วิสัยเนาะมันอาจจะจริงก็ได้ไม่จริงก็ได้นั่นแหละเรียกว่าความสงสัยเนาะ คาดคะเนคำนวณมันไม่ใช่สัจธรรมเนาะไม่ใช่วิสัยที่จะพูดเนะาะหลวงตารู้จากปัจจุบันนี้ว่าออ่าอ่าหน้าที่ของพนโทบุญสินก็เป็นทหารที่ถือว่าสำน้าที่เป็นนักรบจนหกสิบปีเนาะจะได้อากษียงอายุตอนวันที่สามสิบนี่เนาะอืมรู้แค่เนี้เนาะ,นะครับจากคุณพานุดเดชครับขอการหลวงตาครับคำว่าอากาลิโกร,รู้ได้ไม่จำกัดการ คือรู้อะไรครับแล้วจํากัดการคือจํากัดแบบไหนครับอากาลิโกหมายถึงการเวลามันเป็นภาษาธรรมพระพุทธเจ้าว่าว่าโออากาลิโกโอปนายิโกโอปนายิโกนี่น้องใส่ตนในปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงเรื่องปัจจุบันการเวลาจะผ่านไปยังไงเนี่ยนะเราต้องอยู่ปัจจุบันธรรมเรียกว่าอากาลิโกเนาะโอปนาจิโกหมายถึงเราเห็นอะไรก็น้อมมาฝึกตนรู้ทันตนสอนตนนะ อ่นะอย่าทิ้งตนต้องศึกษาตนเห็นไหมรู้สึกตัวนั่นแหละนะเนาะอ,อยู่ในปัจจุบันธรรมเนาะนี่เ,นเรียกว่าอากาลิโกโอปันญิโกเนาะครับจากคุณดมเมืองสิงค์ครับขอกาสถามหลวงตาครับหลวงตาเห็นว่าอย่างไรครับมีคนบอกว่ามีหน้าม้ามากราบขอเข้ามาหลวงตาที่เคยปามารครับอ๋อไม่รู้มันหน้ามา้าหรือหน้าแมวก็กไม่รู้เนาะ กูไม่ได้แจ่งจ้างไทรทั้งนั้นแหละจะจะจะเข้ามาไม่เข้ามานรไม่สนใจหรกจริงไหมเอออืมอ่ะเหมือนคนเขาใจผิดเรื่องกูดา่าัวแรกนี่แหละอ่ะที่จริงกูเนี่ยด่ามันละมันยิ้มเลยหลวงตาเมตตามากเขาเรียกว่าถ้าหลวงตาด่ามันอะนะมันดีใจไงเออเพราะหลวงตาโทรวิดีโอคอไปคุยกับมันแล้ว ไอ้ส่วนแล้วทำไม,มคือให้กําลังใจมันไม่ได้ด่ามันมันบอกว่าโอ๊ยขอบคุณหลวงจามากที่หลวงตาพูดถึงมันเพราะมันก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งเหมือนกันเอออ่ากูก็เลยอํำมัน,น่ะเมื่อแจกกับทรงชาติก็กูนี่แหละเป็นคนซื้อทรงชาติอ่ะมึงจำไว้นะไอ้พวกแกไม่รู้เรื่อง มึงตาไม่สว่วนแล้วที่ใครเป็นคนออกจงค์ซื้อธงชาติไม่ใช่กูอ่ะเข้าใจาไหมลุงตานี่แหละเป็นคนออกจงค์ซื้อธงชาติให้สว่วนและแจกกูจะบอกให้อให้มันรู้จริงมั่งนะก่อนจะว่าอะไระะๆๆอรอ,อเออแหมยาที่ฟันมันเนี่ยกูยเอามาลองขาโต้เนี่ยมันบีบไม่ออกกูว่าไงฮะ จริงไหมกูไม่อยากให้มันร้องไห้ใกล้ๆกับบิ๊กเก่ากลัวมันเหม็นปากมันไงเขาอำกันเล่นตลกมันแหละเนาะจำไว้นะหลวงตาเนี่ยวิดีโอคอคุยกับมันให้กำลังใจมันกูเห็นมันร้องไห้กูเลยกูเลยแซวมันไงโอ้ร้องห่มร้องไห้ยิ่งหลวงตาเนี่ยพูดกับมันเนาะ มันก็ยิ่งมีกําลังใจเนาะท่วนแรกก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาคนหนึ่งเหมือนกันจําไว้นะเชียร์ไทยแล้วมันไม่มีเงินหรอกถ้ากูไม่ซื้อธงชาติให้มานะกูจะบอกให้มันก็รู้ว่ากูนี่แหละเป็นคนออกตังซื้อมันมาฮะจำไว้หมดที่ไรก็กูนี่แหละนะออกตังให้เนาะนี่สนับสนุนความเป็นไทยเนาะ จำไว้นะแหมไม่รู้ฟ้ารู้สูงแผ่นดินต่ําอะไรว่ากันไปเนาะการหลวงตาหน่อยครับอ,อย่างนี้แล้วหลวงตามีคาแนะนําให้ชาวเน็ตที่เป็นห่วงเป็นใย,ยพี่ถั่วแ้วไหมครับว่ามีแนวทางจะช่วยเหลือพี่ถั่วแระยังไงครับตอนนี้ชาวเน็ตนะครับโอ้ยอย่าไปช่วยมันเลยขายก๋วยเตี๋ยวช่วยเมียมันอยู่ <laughs> ตัวแระเเป็นคนเป็นคนเมียดีมีเมียดี ภรรยามันสวยด้วยใจดีด้วยทำข้าเสียวอร่อยด้วยเนาะแต่อย่าให้ส่วนแระไปทำนะกินไม่ได้นะกูไม่ได้เรียกถั่วแรกนะกูเรียกถั่วเลนะจำไว้นะเออนะก็มันก็ธรรมดาธรรมดานะต้องมีผลกระทบมั่งแหละเห็นไหมเออถ้าผัวพันไปสึงไหมเราก็ต้องยอมรับความจริงอนะเนาะไม่เป็นไรตัวแรกก็ มันก็บริสุทธิ์มันก็ไปชี้แจงหมดแล้วจริงไหมเออนะ่วนหลวงตาว่าหลวงตาไม่รู้หรอกว่าใครบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์แต่อย่างน้อยเราก็ให้กําลังใจมันไงใครให้กําลังใจก็ไม่เหมือนหลวงตาให้กําลังใจมันนะมันว่าอย่างนี้นะหอแล้วกูด่ามันนี่แหละคือให้กําลังใจมันมันว่าโอ้ร้องไห้เลยแค่กูกูโทรไปดา่ามันเนี่ยนะ ลุงจาก,ก็พูดอย่างนี้ประจําแล้วก็ตลกทุกคนนะเนาะคนที่รู้จักนะอืมอย่าว่าจะตลกเลยบางทีกูขู่นักมวยนะนะ,นะมึงรู้ไหมดีเซลน้อยชอ่อชนะสุการเนี่ยกูยังด่าเลยกูยไม่กลัวเข่ามึงนะกูว่าไงคุณเข่าเสาตะระเลกไอ้จ้อยน้เรียกไอ้จ้อยดีเซลน้อยชอ่อชนะสุการอย้่นเป็นลุงสิท์ลุงหาลุงจ่าทั้งนั้นเนาะ เออเขารู้นะเนาะมีจต่มึงเราไม่รู้เนอะโอกาสหลวงตาครับคุณมูทางบ้านบอกว่าขอบคุณหลวงตาที่เมตตาตอบคําถามเรื่องนี้ครับเออะอะกูปล่อยมันดากูไปก่อนฮะฮะฮะเ้เป็นไรเนาะอ้าตั้งใจแล้วพอ ยากหาว่ารีวะหาปูราปาริปุเรนติสะคารังเอวะเมวะอิโตนิจังเปตนังอุปกะปิอิจิตังปิติจังตุมังกิพเมวักมิจันตุสเบปุเรนตุสังกัปาจันโดปรลัะโซยะทามณีโชติลสโซยะทาอภิวารณาสีริสะนิจังอุทาปะจายโนจัตตารุธรรมาวันติ อายุวันโนสุขังราลังสาธุ